ล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นที่วังเครมลินนะคะ ล่าสุดเช้านี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นจากทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซเลนสกี้จากยูเครนจากเคียฟเองนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ใช่เขาแน่ๆละค่ะงานนี้นะคะ เขาให้เหตุผลค่ะว่า ทางด้านของยูเครนเองเนี่ยนะคะ ข้อที่ 1 ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ไม่ได้แขนยื่นแขนยาวที่จะสามารถยื่นเข้าไปข้างในถึงเครมลินได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเซเลนสกี้เองรับปากจากสีจิ้นผิงไปแล้วนะคะ หยิบชิ้นปลามันไปแล้วค่ะสำหรับความช่วยเหลือก้อนโตในการฟื้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเหมือนว่าจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ งานนี้เองเรียกได้ว่าเฉียดจมูกปูตินไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ ตกลงแล้วเนี่ยเป็นผลงานชิ้นโบแดงของใครค่ะ ซึ่งทางด้านของทำเนียบขาวก็ออกมาแถลงผ่านทางด้านโฆษกหญิงของเธอด้วยนะคะ เธอก็กล่าวว่าสหรัฐเองก็ไม่ได้สนับสนุนการกระทำแบบนี้นะคะ ก็ต้องจับตากันอีกทีนึงค่ะท่านผู้ชมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลงานของใครนะคะ จะเป็นมือที่ 3 หรือเปล่า จะเป็นไอ้โม่งหรือเปล่า ทุกอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในเวลานี้ค่ะ ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะฤดูใบไม้ผลิค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หิมะละลายค่ะ ความหนาวเหน็บต่างๆ ก็หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติ แต่ว่าทางด้านของภูมิประเทศนะคะ สภาพโคลนสภาพเลนจากน้ำของหิมะที่ละลายลงเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อสภาพหน้างานแต่อย่างใดนะคะ เมื่อวานนี้ยูเครนก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าจะขอเลื่อนนัดรัสเซียไปก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าทางด้านของเพื่อนๆเครื่องไม้เครื่องมือจะมารออยู่หน้างานแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ หรือว่าตอนช่วงเย็นๆค่ำๆที่บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็มีรายงานข่าวเกี่ยวกับเครมลินเกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ก็ยังคงต้องตามกันต่อนะคะท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะที่เรียกได้ว่า ฝนสั่งลาฟ้านะคะ เหตุการณ์อะไรก็กำลังจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
เซเลนสกี้เองก็ไม่น่าที่จะทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะ เพื่อแลกกับชิ้นปลามันจากจีนก็ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้คงหาไม่ได้ และตัวเซเลนสกี้เองก็รอโอกาสนี้มาโดยตลอดนานแล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดทางด้านของเมดเวเดฟค่ะ ซึ่งเป็นมือขวาของปูตินนะคะ ซึ่งเขาเองก็ไม่ค่อยปลื้มเซเลนสกี้สักเท่าไหร่ค่ะ เขาเองก็ได้ออกมาเรียกร้องนะคะว่าควรจะมีการเปลี่ยนตัวโค้ชเปลี่ยนตัวกัปตันทีมก็คงจะดีกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ล่ะค่ะ ก็ยังคงต้องจับตากันต่อนะคะ เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดออกมาเรื่อยๆล่ะค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะ